ผมได้มีรีวิวXLT นะครับสีเงินไปแล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เลย พามารีวิวอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Ford Ranger รุ่น XLT รุ่นที่เป็นแพ็กเกจเสริมนะครับที่บวกแพ็กเกจไปอีก 30,000 บาท 30,000 บาทนั้นท่านจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ไปชมไปดูกันครับว่าความคุ้มค่าอีก 30,000 บาทนั้นคุ้มมากน้อยแค่ไหนนะครับ บางคน ไม่อยากได้ระบบนี้นะครับ ก็ กลับไปเล่นในรุ่นมาตรฐานนะครับสำหรับบางคนที่อยากได้ อุปกรณ์มาตรฐานฟังก์ชันต่างๆที่มันเหมือนในรุ่นท็อปแต่ราคาย่อมเยาวกว่าเนี่ยก็อาจจะมามองเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับรถที่เป็น ราคาพิเศษที่ค้างสต็อกอยู่ในรุ่น XLT นะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น XLT นะครับเป็นรุ่น แพ็กเกจนะครับบวกราคาเพิ่มอีก 30,000 บาทจากรุ่นที่แล้วที่ผมรีวิวไปคันสีเงินนะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาดำนะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะครับ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร เหมือนกันนะครับกับรุ่นที่แล้วนะครับ แต่ว่าแพ็กเกจอะไรบ้างนะที่ได้ที่เราสามารถมองเห็นนะครับ แล้วก็อันไหนที่มองไม่เห็นเนี่ยผมจะบอกให้ฟังนะครับ เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่เซ็นเซอร์รอบคันนะเตือนต่างๆ เตือนทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ ที่เรามองไม่เห็นนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าออโต้อยู่แล้วนะครับ รุ่นคันสีเงินที่รีวิวคันนั้นก็เป็นออโต้อยู่แล้ว ระบบไฟหน้าที่เป็นออโต้นะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับสำหรับจับความเข้มของแสงนะครับ เวลา เราเข้าในที่แสงน้อยเนี่ยเซ็นเซอร์จะจับแล้วก็ปรับแสงไฟให้สว่างขึ้น แต่ทีนี้ในรุ่นที่เป็นแพ็กเกจเนี่ยจะได้ระบบเปิดปิดไฟหน้า ออโต้มาด้วยนะครับ กรณีที่เราเปิดไฟหน้าที่เป็นไฟสูงนะครับ แล้วก็มีรถสวนมาเนี่ยจะตัดให้เป็นไฟต่ำออโต้ไปด้วยนะครับ นอกจากไฟหน้าเปิดออโต้แล้วรุ่นนี้ยังได้เป็นการเปิดปิดไฟ ที่เป็นออโต้ด้วยนะครับ เปิดปิดไฟสูงนะเปิดปิดไฟสูงที่เป็นออโต้ด้วยนะครับ นอกนั้นด้านหน้านะครับก็ยังเป็น แบบเดียวกันนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นแบบขนาดเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีไม่ต่าง แต่อันนี้ในรุ่นที่เป็นแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังเพิ่มมาให้อีก 4 จุด ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับนี่ฮะ เซ็นเซอร์ถามว่าติด แยกติดเพิ่มต่างหากในรุ่นที่ไม่มีได้ไหมติดได้นะครับ แต่ว่างานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เนียบเท่ากับที่มาจากโรงงาน แล้วก็จะเตือนได้อย่างเดียว แต่อันนี้มันมีระบบเตือนการชนด้วยนะครับ นี่ ให้ดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ ของรุ่นนี้นะครับนี่ฮะเราจะเห็นกล้องหน้านะฮะกล้องหน้าแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น อีซูซุเนี่ยมันก็จะเป็นกล้องหน้าที่เป็นระบบ ADAS แต่มันก็จะอยู่ในรุ่นที่แพงกว่านี้นะครับแต่ Ford เนี่ยให้มารุ่นนี้สามารถเลือกซื้อเป็นแบบแพ็กเกจอย่างนี้ได้นะครับนี่ฮะกล้องหน้าจะมีระบบเตือน การชนด้านหน้านะครับแล้วก็ช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ ช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ นอกจากมีเซ็นเซอร์แล้วก็มีตัวกล้องเรดาร์ด้านบนนะครับ สำหรับรุ่นที่เป็นแพ็กเกจนะครับ แล้วก็นะครับที่เพิ่มมานะครับนี่ ระบบ Lane Keeping นะครับควบคุมรถให้อยู่ ในช่องทางนะครับนี่ฮะ Lane Keeping ได้มาด้วยนะครับ ของในรุ่นมาตรฐานเนี่ยจะไม่ได้มีปุ่มนี้มานะฮะตัว Lane Keeping มาให้ครับตัวแพ็กเกจก็จะ ได้มานะครับ นี่ ก็เป็นอุปกรณ์ มาตรฐานนะครับที่เป็นระบบ ความปลอดภัยนะครับที่ผมว่าที่เพิ่มมาเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีอีก2ตัวนะครับตัวพวก traction control หรือว่าระบบออกตัวทางลาดชันนั้นคือเป็นแพ็กเกจที่เสริมมาในรุ่นของเกียร์ธรรมดานะครับส่วนอันนี้เป็นเกียร์ ออโต้พวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า นี่ฮะ เพิ่มแพ็กเกจไปนะอีก 30,000 นะครับ ได้เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคันระบบกล้องเตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรก อัตโนมัตินะครับแล้วก็ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในช่องทางนะครับ เป็น keeping นะครับ ก็ถือว่า คุ้มเลยทีเดียวระบบปลอดภัยที่ได้มานะครับใครสนใจนะครับรุ่นนี้นะครับ ยังมีรถอยู่นะครับยังมีอยู่นะครับแต่ว่าจำนวนจำกัดแล้วสีก็จำกัดนะฮะก็สอบถามมาได้เลยนะครับถือว่าราคาคุ้มมากนะครับราคาคันนี้นะครับ ถ้าคันนี้นะครับก็ราคาอยู่ 814,000 บาทนะครับ 814,000 บาทคุณได้สเปคที่สูงนะสเปคโดยรวมส่วนมากผมมีรีวิวไว้แล้วนะครับคันสีบลอนเงินนะครับสีเงินนะครับคลิปก่อนหน้านะครับก็ไปย้อนดูกันได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจเสริมจากสีเงินที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับใครสนใจนะครับสามารถโทรมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ไว้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ add ไลน์มาได้เลยหรือว่าอยากสอบถามการซื้อสดการผ่อนนะครับ ก็สอบถามมาได้เลยครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ